หิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล
บุญใหญ่มหากุศล มงคลแห่งปี ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนก่อสร้างโรงธรรมทานหอฉัน ณ วัดนาตาแย้มธรรมาราม หมู่ ห้า เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป พระอาจารย์ชินวงศ์ชินวงโส เจ้าคณะตำบลกระปาง เจ้าอาวาสวัดนาตาแย้มธรรมาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายโกวิทจงจิต อัยการจังหวัดทุ่งสง ประธานพระป่าสามัคคีฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ร่วมบุญใหญ่ทอดพระป่าสามัคคี ก่อสร้างโรงธรรมทานหอฉัน เพื่อใช้แทนหลังเก่าที่กำลังทรุดโทรม ณ วัดนาตาแย้มธรรมาราม หมู่ที่ ห้า เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป อานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้จะทำให้หมดสิ้นทุกโศกโรคภัย เพิ่มพูนบารมี เจริญรุ่งเรืองในวิชาชีพอย่างสง่างาม ร่วมบุญใหญ่แห่งปี สร้างพลังบุญสร้างความดี ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนก่อสร้างโรงธรรมทานหอฉัน ณ วัดนาตาแย้มธรรมาราม หมู่ที่ ห้า เทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล